นี่จะ ตามนะครับมาดูวัยรุ่นยุคเก้าสิบสมัยเรียนกันอยู่นะครับม เรียนปวช เรียนม นะครับสมัยรุ่นรุ่นนักข่าวบ้านนอกเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูวัยรุ่นยุคเก้าสิบเขาขึ้นรถ อ่าบางปะกง ไปเรียนกรุงเทพกันยังไงนะครับโน่นตอนนี้เราตามอ่ารถ บัสไม่ปรับอากาศอันนี้รถโรงพยาบาลบางปะกงนะครับ นู่นนะครับเห็นไหมครับเขียวๆดูครับสายหนึ่ง
สามหกห้า
สามหกห้าหนึ่งสองแปดนะครับนู่นครับ วัยรุ่นบางปะกง นะครับเจอกันหน่อยเดียว นะครับวัยรุ่นยุคเก้าสิบบางปะกงทันหรือเปล่า นะครับรุ่นนี้จะ รุ่นสองประตู ยี่สิบสตางค์ นะครับหรือว่ารถบัสตากอากาศ นะครับไม่ใช่ตากแอร์นะตากตากลม นะครับวัยรุ่นยุคเก้าสิบนี่เขาจะ ทันรุ่นนี้นะครับไปเรียนหนังสือก็จะ พกไม้ที นะครับเด็กช่างก็จะพกไม้ทีแล้วก็ โหนรถเมล์เนี่ยเขาเรียกรถเมล์ยุคเก้าสิบ คันนี้ก็น่าจะไปต่ำกว่าสามสิบปีนะครับนี่ แต่ผมว่าเลยนะนี่นะครับเพราะถ้าเป็นรุ่นรุ่นนักข่าวบ้านนอกนี้น่าจะ เลยสามสิบปีมาแล้วนะครับรุ่นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ รถบัสไอ้ เขาเรียกรถบัส รุ่น แบบไม่มีมีแต่พัดลมครับเนี่ย รุ่นเนี้ยนะครับ ปากน้ำบางปะกงนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาตามรอย นะครับวัยรุ่นยุคเก้าสิบโหนรถเมล์นะครับเด็กช่างอาจจะพกไม้ทีโหนรถเมล์ไปเรียนหนังสือกันนะครับ ก็ยังวิ่งอยู่ในปัจจุบันนะครับนี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่ วัยรุ่นยุคเก้าสิบใครทันบ้าง ยกมือหน่อยขอเสียงหน่อย นู่นอันนู้นก็เราก็จะถึงแม่น้ำบางปะกงนะครับข้างหน้า ตามรอยรถเมล์ยุคเก้าสิบของวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะครับเด็กช่าง พกไม้ทีนะครับขึ้นรถบัสไปเงี้ยก็เห็นโอ้ยเด็กช่างนี่โคตรเท่เลยครับบางคนก็ใส่หูคีบ ครับ ไปถึงวิไล โดนอาจารย์ โดนอาจารย์เรียกไปปกครองเรียกนะครับก็เนื่องจากไม่ใส่รองเท้าผ้าใบ นะครับไอ้ตามระเบียบนะครับก็จะ โดนอาจารย์หวดตูดเข้าไป นะครับก็จะเป็นความฮิตของสมัยก่อนมีมีเพื่อนนะครับเป็นเด็กช่างก็จะประมาณนี้ นะครับโหนรถเมล์ถ้าเป็นเด็กในเมืองนะครับก็ เด็กในเมืองหรือเด็กในดงนี่ก็จะเหมือนกันคือจะต้องมาขึ้นรถเมล์ นะครับขึ้นรถเมล์แล้วก็ เสื้อไว้นอกกางเกงนะครับ แล้วก็พกไม้ทีหรือไม่ก็ถือไม้ทีนี่ เท่สุดๆเลยนะครับนี่นะครับยังไงก็ฝากถึงเพื่อนๆรุ่นนะครับยุคเก้าสิบนะครับว่าอ่าใครมีภาพเก่าๆนะครับโหนรถเมล์อ้าวเด็กช่างบางปะกงไปเรียนสมุทรปราการเนี่ยมีไหมนะครับแล้วมีขอเสียงหน่อย ครับวันนี้ตามรอยเด็กช่างมาที่บางปะกง รถเมล์ยุคเก้าสิบนะครับ อันนี้ก็ข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ อันปั่นจักรยาน on tour on trip กัน อ่าเดี๋ยวผมจะแซงแล้วนะครับนี่ ดูนะครับ แซงนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยแต่เปิดหน้าต่างโอ้โหกระจกจะหลุดไว้เนี่ยอุ้ยกระเทือนเบาะอุ้ยไม่มีคนเลยนั่น ฮะ โอ้โหแล้วลุงแกขับโอ้เด็กช่างมีอยู่คนหนึ่งครับเนี่ย ลุงคนขับแกอายุเจ็ดสิบครับเนี่ย